สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองจะนำเสนอ คลิปวิดีโอของคุณเอบอนไซสะพานสูงนะฮะไปเยี่ยมสวน บอนไซบ้านมดที่สายไหมนะฮะกรุงเทพมหานคร สวนนี้ผมเคยแวะเวียนไปเยี่ยมแล้วนะครับเป็นที่น่าสนใจทีเดียวเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะฮะคุณมดเองก็สร้างงานด้วยตัวเอง นะทั้งไม้เล็กไม้กลางไม้ใหญ่ตั้งแต่จัดรากเลยทีเดียว น่าเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นกรณีศึกษาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนนะที่ต้องการสร้างงานบอนไซให้ มีความเจริญก้าวหน้านะฮะมีมาตรฐาน นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอย่าพลาดนะครับผมจะพาชมสวนสัก2คลิป นะฮะแล้วก็จะแบ่งเป็นคลิปย่อยนะฮะในเรื่องของทักษะต่างๆเหตุผลที่แบ่งแยกคลิปก็เพราะว่าไม่ให้ยาวเกินไปมันน่าเบื่อครับเพราะฉะนั้นจะแบ่งย่อยๆเป็นสัก 7-8 นาทีไม่เกิน10 นาทีนะฮะไปชมได้เลยครับ
และวันนี้มดก็จะพาเดินชมพันไม้ในสวนว่าสร้างไปถึงขั้นตอนไหนกันบ้างแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพบกับมดกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมบอนไซบ้านมดครับวันนี้ผมจะพามาชมไม้ ในสวนของผมนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็เป็น ตะโกด่างครับพี่
อ๋อตัวนี้ตะโกด่างใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห
ลอง
ใบด่างเลยนะเนี่ย
ครับ เขาว่าสวยดีครับใบเขาด่างแบบชัดเจนมากเลยครับ
ตัวนี้ตะโกนาด่างใช่ไหมครับ
ครับผมเป็น กลุ่มกอครับ
ตัวนี้ไม้กลุ่มกอนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ด่างสวยเลยนะครับ
ครับ
ครับ ต้นต่อไปนะครับ
ครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตะโกนาครับ อายุ
ต้นนี้เป็นตะโกนา
อายุเก่าแก่มากเลยครับต้นเนี้ยเมื่อเดือนที่แล้วเขาออกดอกเยอะมากเลยครับ
ตัวนี้ต้นใหญ่นะครับเนี่ยครับ
ครับผมใหญ่มากเลยครับ
โอ้โห อายุกี่ปีไม่รู้ครับตอนนี้
เยอะเยอะเยอะอยู่ครับ
ตัวนี้เป็นโคนสวยเลยนะครับต้นนี้
ดูต้นเนี่ยครับเป็นเกล็ด เต็มไปหมดเลยครับแบบขาวเลยครับแตกลายงาแบบบ่งบอก
นี่ครับ
เนี่ยครับกงกิ่งเล็กกิ่งน้อยเลยนะครับเป็นเริ่มเป็นสีแบบ ชัดเจนแล้วครับอันนี้ไม่ได้ลงหมึกจีนนะครับผมจะไม่ลงหมึกจีนที่ต้นไม้ครับ เนี่ยครับ
ต้นนี้ไม้จบแล้วนี่นะครับ
ครับผม
ครับ ต้นนี้ก็ ขนาดใหญ่นะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยครับ
ก็ลองเดินเทียบหน่อยนะครับ
ครับผม
โอ้โหใหญ่จริงๆนะครับต้นนี้
ใหญ่ใหญ่มากครับ
ใหญ่นะครับ
ครับผม
สวยมากครับต้นนี้สวย
ครับผมนี่
ต้นต่อไปนะ
ต้นต่อไปก็เป็นมะขามครับ
ต้นนี้มะขามนะครับ
ครับผม
มะขามทรงต้นนะครับ
มะขาม ครับผมทรงต้นต้นนี้ มีซากมีอะไรด้วยครับ
จุดเด่นเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็เป็นทรงต้นที่มีฐานรากสวยงามครับแล้วก็มีซาก ครับผม
มีซากไม้มะขามติดซากครับต้นนี้
ครับผมรากก็สวยงามชัดเจนครับรากรอบครับ
ไม้ตกแล้วนะครับ โอ้รากก็มีรอบด้านนะครับต้นนี้
ครับผม
โอ้ข้างหลังก็มีด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็จะเป็นต้นตรุษจีนครับเฟื่องฟ้าตรุษจีนทรงตกกระถางครับ
เฟื่องฟ้าตรุษจีน
ครับ
ทรงตกกระถางนะครับ
ครับผมต้นใหญ่มากเลยครับ
ต้นนี้ โอ้โหต้นใหญ่จริงๆนะครับต้นนี้
ครับผม
เทียบกับคุณมดแล้วต้นใหญ่นะครับ
ใบเขาเล็กลงมาเยอะเลยครับต้นนี้
ต้นนี้ดอกสวยด้วยนะครับต้นนี้
ครับถ้าถึงฤดูเขาจะออกดอก
เป็นไม้มีดอก
ทั้งต้นเลยครับ
ครับ ไม้ตกกระถาง
ครับผม
ครับ สวยครับต้นนี้
ครับต้นนี้เป็นหนามพรมทรงตกกระถางครับ
ครับ
ต้นใหญ่มากเลยครับ มีซากอะไรที่สวยงามครับต้นนี้
ครับ
ผมชอบหนามพรมอะครับผิวเขาจะดูแบบเก่าแก่มากเลยครับเนี่ยครับผิว
ต้นนี้มีลักษณะเด่นยังไงมั่งนะครับ
ก็คือผิวจะแตกลายงาเลยครับเนี่ยพี่บ่งบอกความเก่าแก่ได้เลยแล้วก็มีซาก สวยงามครับ
ผิวเก่าผิวแตก
เนี่ยครับเขาจะมีลูกด้วยครับเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาจะมีลูกมีดอกครับเนี่ยครับ
เป็นมีซาก อ๋อ
ลูกเขาจะมีหลายสีมากเลยครับนี่ครับทีแรกเขาจะเป็นสีเขียวเขียว
มีลูก
เขียวเขียวแล้วก็จะมีสีแดง
ตัวนี้เป็นสีเขียว แล้วก็จะสีแดงแก่ก็เป็นสีแดง
พอเขาแก่แล้วแก่จะจัดแล้วจะเป็นสีม่วงๆดำๆเนี่ยครับ
อ๋อครับครับ
ครับผมเขาจะมีเอกลักษณะโดดเด่นทางเรื่องลูกกระดอกด้วยครับ
มีลูกแล้วก็มีดอก
ครับผม
ต้นนี้ก็สวยนะครับ
เดี๋ยวข้างหลังนี้เขาเป็นซากครับ
อ๋อมีซากก็สวยดีนะครับ เป็นซากก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ใหญ่มากครับเนี่ยครับเดี๋ยวลองดูครับเนี่ยครับเทียบกับตัวผม
ครับโอ้ต้นนี้ใหญ่นะครับ
ครับผม
ไม้กำลังเล่นเลยนะครับต้นนี้
ครับผม
ครับครับ
ไซจีนครับ ไซจีนทรงต้น
ไทรจีนทรงต้นนะครับ
ครับผมซูโม่ใหญ่ๆเตี้ยๆเลยครับ
ใหญ่นะครับต้นนี้เตี้ย รายละเอียดก็จบแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นไม้จบ
รากสวย ทุกด้านเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวหมุนให้ดูครับ
ได้ครับอ๋อหมุนได้นะไม่ผ่านหมุนได้
ครับผม
โอ้ลากรอบทุกด้านเลยนะครับ
ครับผม
ครับ โอ้โหครับสวยครับต้นนี้ ผิวพรรณก็สวยนะครับต้นนี้
ครับผม
ต้นผิวพรรณดูเป็นสีขาวดีจังเลยนะครับต้นนี้
ครับผม
ครับ นี่นะครับ
ต้นนี้ก็เป็นไซจีนเหมือนกันครับเป็นไซจีนทรงแบบซูโม่เตี้ยๆครับ ไม้
รากแผ่เลยนะครับ
รากแผ่สวยดีครับต้นนี้ ผิวขาวเลยครับแบบเก่าแก่มากครับ
โอ้
เนี่ยครับรากต้นนี้รากเอกลักษณ์รากสวยมากครับรากเขาจะรอบด้านเลยครับ
เป็นแผ่นเลยนะครับต้นนี้
ใช่ครับเนี่ยครับรากเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับต้นนี้ นะครับ
ครับ
ต้นก็จะเป็นแบบ
ไซจีนนี่เลี้ยงง่ายไหมครับไซจีนนี่เลี้ยงง่ายไหมครับ
ความเก่าแก่ ง่ายครับไม่มีปัญหาอะไรครับเหมือนง่ายง่ายเลยเหมือนพวกโพไซทั่วไปเลยครับ
ครับ
นะครับ ต้นใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับ
ครับผม
เอาเริ่มพูดแล้ว
ต้นต่อไปเป็นตะโกหนูใบทับทิมครับต้นนี้เป็นหนูต้นแท้เลยนะครับ ต้นใหญ่มากเลยครับดูมือกุมไม่มิดเลยครับแล้วก็รากก็รอบดีนะครับแต่รากผมเอาดินกบไว้
อ๋อ
ครับผมเป็นหนูต้นแท้เลยนะครับผมยืนยันเลยไม่มีการเสียบใดๆทั้งสิ้น
ต้นนี้ไม่ได้เสียบเลยใช่ไหมครับ
ไม่เสียบเลยครับ
ต้ นแท้เลยนะครับ
ต้นแท้เลยครับ
โอ้หนูต้นแท้
ครับ
ครับ ไม้จบ แล้วนะครับต้นนี้ ครับครับ
ตะโกนานะครับแต่คือตอนนี้เขาจะดูฟูๆอยู่ครับเพราะว่า ผมเลี้ยงรอขนาดรายละเอียดเขาให้มันได้ขนาดไงผมเลยปล่อยให้เขาฟูแต่ต้นที่เอกลักษณ์ของเขาก็คือลำต้นที่เก่าแก่ครับแล้วก็จังหวะลำต้นเอี้ยวสวย แล้วเขาไม่ใช่เป็นไม้รากรอบนะครับโคนเขาจะเป็นโขดแบบใหญ่มากเลยครับ
โอ้เป็นโขดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โคนโขดใหญ่เลยนะครับต้นนี้
เนี่ยครับ ดูจังหวะลำต้นเขาเอี้ยวสวยงามมากเลยครับ
รายละเอียดก็สวยแล้วนะครับต้นนี้
ครับผม แต่คือภาพรวมตอนนี้เขายังฟูๆอยู่ครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำนะครับ
เป็นไม้ เป็นไม้จบแล้วนะครับต้นนี้
ครับ รอรายละเอียดอีกนิดหน่อยครับพี่
ครับ เทียบขนาดไหนได้ไหมครับคุณมด
ใหญ่ใหญ่อยู่ครับเนี่ยครับ
โอ้ต้นนี้สวยนะครับต้นนี้ ตะโกต้นนี้สวยเลยนะครับ ไหนลองมดเทียบ
ใหญ่อยู่ครับ
โอ้ใหญ่นะครับต้นนี้
ครับผม